อัปเกรดกันเล็กๆน้อยๆก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มขึ้น โอ้โห จุดพลุโชว์ซะหน่อย อ้าฮ่า เอาลุกลุก เป็นไงล่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย จุดพลุโชว์ซะหน่อย เอาอะไรวะ บั๊กวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย จุดกันใหญ่ นึกว่าสงกรานต์ Grow Garden จุดกันให้มันให้สนุกสนานไปเลย โอ้โห คุณชิบุยะ ขอบคุณ ขอบคุณ เอาละครับ <laughs> อัปเดตเล็กๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอ ขอบคุณมากที่มาช่วยจุด <laughs> นี่ครับ โอ้โห รัวรัว ก็ พอ ไม่มีอะไรครับ ก็อัปเดตนะ นี่ครับ อัปเดตนี่ร้านขายของ วันที่ 4 ครับ โอ้โห ร้าน Uncle Sam นี่ไง คุณลุงจากอเมริกา นี่ฮะ ซื้อหมดแล้วนะ ก็จะมีดอกนะครับ Liberty Lily นะครับ ดอกนี้นะ แล้วก็ ดอกไม้ที่เป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรอะ จุดพลุ พลุนะ เป็นพลุนะครับ แล้วก็นี่นะครับ firework ที่เราจุดไอ้เมื่อกี้นะ มีเพียบๆเลย แล้วก็นกนะครับ นกตัวนี้นะ นกตัวนี้นะครับ Bald Eagle นกเขาเรียกอะไร นกเหยี่ยว แล้วก็กล่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่านะว่าที่พี่จิ๊บได้มาแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะ ยิงโชว์อีกหนึ่งดอก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะครับ เจ้าสัตว์ที่เราได้มานะ สัตว์ตัวนี้ก็คือ นี่ฮะ มาดู นก Black Eagle หรือนกอินทรีหัวขาวนะครับ หรืออินทรีหัวโล้นนั่นเองนั่นแหละนะ ตัวนี้นะครับ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือ ทุกๆ 7 นาทีกับอีก 4 วินาทีเนี่ย มันจะบินขึ้นและก็กางปีกนะครับ มันจะทำให้ไข่ทุกใบเนี่ย เร่งเวลาฟักออกไปเป็นเวลา 70.40 วินาที และก็ยังมีโอกาสอีก 70.40% นะครับ ที่จะเร่งเวลานะครับ ด้วยการคูณด้วย 2.09 เท่า หมายถึงว่ามันจะเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ไปเร่งเวลาอีกนะ 70 คูณ 2 ใช่ไหม ก็ประมาณสัก 140 วินาทีนะ โดยไอ้ตัวคูณเร่งเวลานี่นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตามเลเวลของนกนั่นเองนะครับ ยิ่งนกเราเก่งเราอยู่นานนะครับ ค่าการคูณเนี่ยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ถามว่าดีไหมนะครับ ตอบเลยตรงนี้นะครับว่าเอามาทำไมนะครับ <laughs> หยอกๆนะครับ มันก็มีประโยชน์ในการที่จะเอามาเพาะไข่เพาะพันธุ์นะครับ ให้มันเร็วขึ้นนะเราจะได้ประหยัดเวลาในการรอนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับ Bald Eagle หรือนกอินทรีหัวขาวพันธุ์อเมริกาตัวนี้นี่เองครับผม และเดี๋ยวเรานะครับจะมาปลูกต้นไม้กันนะครับ ต้นไม้ที่เราได้มามี2ชนิดนะครับ อย่างที่1ก็คือนี่ฮะต้นดอกไม้ไฟนะ หรือว่า fireworks นะครับ flower นะ ดอกไม้ไฟนะครับ ดอกของดอกไม้ไฟอีกทีนะ <laughs> เราก็จะทำการปลูกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำต้นไม้โดยการใส่สปริงเกอร์เข้าไปหลายๆชนิดนะครับ ใส่เข้าไปเลย ยิ่งใส่เยอะต้นไม้เราก็ยิ่งดีนะครับ ได้รับน้ำรับปุ๋ย จะทำให้ต้นไม้ของเราแทงทะลุดินขึ้นมาอย่างรวดเร็วเห็นไหมโอ้โหเป็นไง สีสันสดใสครับน้องๆเป็นไง ว้าว โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดาดูต้นนี้โอ้โห ดูดิ งอกขึ้นงอกขึ้น รดน้ำรัวๆครับ รดน้ำรัวๆแบบนี้ โอ้โห น่าภูมิใจมาก สีสันสวยงามครับ เป็นแบบดอกไม้ไฟนะ โอ้โห สุดยอดมากน้องๆ โอ้โห ดูสีอะยังกับสีรุ้งเลยนะเนี่ย ว้าว ว้าว สุดยอด สวยจริงๆ ต้นนี้ครับ ใครไม่มีนะต้องรีบไปซื้อนะครับนะต้องรีบไปซื้อเลยนะ โอเค และพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขายอยู่ในร้านนะครับก็คือ Liberty Lily นะครับ เราก็จะทำการปลูกเช่นเดียวกันกับต้นดอกไม้ไฟนะ Fireworks นะครับ ก็ปลูกไว้ใกล้ๆกันเลยนะ จะได้รดน้ำทีเดียวนะครับ แบบแรงๆสะใจไปเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า2ต้นนี้นะครับจะให้ดอกออกผลมาเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาราคาเป็นไงนะเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ อย่างรวดเร็ว ตอนนี้จัดการครับ อัดปุ๋ย อัดน้ำ เกษตรกรไทยต้องร่ำรวยแน่นอน จัดไปทุกอย่าง
ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับปุ๋ยตาม้าบิน
ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับปุ๋ยตา บิน และแล้วกล่องที่เราได้วางไว้ทั้งหมดออกไปไอ้นก ทั้งหมด 1 2 3 4 เท่าไหร่วะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 กล่องดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง นั่นเองนะปึ๊บ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหจรวด missile rocket ฮะอย่างที่1กล่องที่2เฮ้ยอะไรวะผ้าคลุมเหรอไม่รู้คืออะไรอ๋อป้ายน่าจะเป็นป้ายฮะโอ้และได้จรวด rocket อีกแล้วสุดยอดไปเลย เฮ้ย เอา เปิดออกมา โอ้โห อีกแล้วว่ะ Open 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 โอ้โห ได้อีกแล้วอ่ะ Open อีก เฮ้ย จรวดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ทำไมได้จรวดบ่อยจัง อีกอันนึง โอ้ ป้าย โอ้โห ธงสหรัฐอเมริกา โคตรเท่ ไปแต่งสักนิดนึงนะ วางไว้หน้าบ้านเนี่ยวะ มันจะขวางทางไหมเนี่ย ฉันต้องปักธงอเมริกาธงชาติซะหน่อย เพราะฉันเป็นคนอเมริกาไม่ใช่คนไทย นี่ ธงชาติ ธงชาติอเมริกา มา โอ้เปลี่ยนสัญชาติแล้วนะ สัญชาติ ที่เราถืออยู่ตอนนี้คืออเมริกา <laughs> และ อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้ อ๋อ เฮ้ย เอา ขยับไปก่อน โอ้ตายแล้ว รถขีปนาวุธฮะ เฮ้ย เป็นไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาขีปนาวุธวางตั้งตรงนี้วะ เฮ้ย ใครมันซ่าว่าเจอขีปนาวุธหน่อย นี่ พร้อมยิง พร้อมยิง โอ้ อยู่ไหนวะ อยู่นี่กัน นี่ฮะ พร้อมยิง ยิงใส่เขมรเลยไหม <laughs> โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ดอกไม้ครับ เป็นยังไงน้องๆ โอ้โห ดอกของเรา สุดเท่ไปเลยว่ะ โอเคแล้วหลังจากที่เราปลูกได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ ต้นดอกไม้ไฟนะครับ Frameworks โอ้เท่มากเลยนะ เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตามันก็เป็นดอกไม้ไฟนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะติดธาตุนิดนึงเนาะ เป็น น้ำผึ้งใช่ไหมนะครับ ติดน้ำผึ้งด้วยเหรอวะ อ๋อ ไม่ ไอ้ที่ปลูกอยู่นะครับ บางต้นก็ยังไม่เสร็จดีนะ แล้วก็มีพวกต้นไม้อะไร ไอ้ต้นลิลลี่ใช่ไหม อันนี้แคนเบอรี่หรือว่า <laughs> ลิลลี่ นี่นะครับ โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย Liberty Lily ดอกลิลลี่นะครับ มันเป็นดอกลิลลี่ตรงไหนวะเนี่ย ก็เท่ดี ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ ใหญ่ ใหญ่บลักคักเลยนะ นะ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะลองเอาไปขายดูนะ ลองไปขายดูนะว่ามันจะได้เงินสักกี่บาทนะ ก็โอเคครับ ก็ขายได้ต้นหนึ่งประมาณล้านหนึ่งนะ Fisher Pitcher Plants นะครับLiberty ติดโกนะครับ ก็ 8 ล้านนะครับ ในต้นนี้นะ ต้นที่เรา ได้จาก quest ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไอ้ต้นพวก ดอกไม้ไฟ ไม้เพลิงนี่ก็ประมาณล้านหนึ่งประมาณล้านหนึ่งล้านกว่าๆนะครับนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปขายดูแล้วกันนะ ไปดูความจริงจริงหน่อย ว่ามันขายได้ราคานั้นจริงเปล่า นะ เฮ้ย ไม่ใช่หลอกกันป่ะเนี่ย นี่นะครับ โอเค ลองไปขายหน่อยนะ ติดเป็นน้ำผึ้งติดมาหน่อย ลูกพี่ซื้อเท่าไหร่ครับ ผมต้องการขายสิ่งนี้โอ้600,000ไอ้บ้า นั้นขายได้ล้านหนึ่งโอ้มันแล้วแต่ต้นต้นเล็กต้นใหญ่ ประมาณนี้นะครับ อัปเดตกันแบบชิลๆนะครับผมเพื่อจะรอการอัปเดตใหญ่ในวันพรุ่งนี้ โอเคเรามาอัปเดตเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะครับผม และก็ต้องขอจากลากันไป เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตใหญ่อาจจะมาไลฟ์สดครับพวก วันนี้ขอจุด พลุโชว์หน่อยเว้ย จากกันไปด้วยพลุอันนี้ฮะ Grow A Garden จงเจริญ จงเจริญ ไปแล้วเว้ย วู้ฮู้